ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ยังค่ะ บอกตรงเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยล่อนเก่งแล้วแต่ด้านหลังคะ
ทำไมฮะ
อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลย
เออ
เอาน้องๆโพสขึ้นมาล่อนให้พี่จ๊ะหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย แหมมันก็ออกหน้าออกตาเลยมึงนี่โอ้ย
น้องๆคะ
ฮะ
ช่วยมาล่อนต่อชีวิตให้พี่หน่อย
โอ้โห
อยู่ไหนฮะ ในระหว่างที่รอน้องๆคุณแม่คะ
เออ ทำไม
ขวามือ
ขวามือ
ใครรู้ตัวว่าล่อนเก่ง
เออ
ล่อนให้ดูหน่อยนะคะ
เอามา
เมรอนนะอีเมรอนไม่ล่อนเลย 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 ขึ้นมานี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานี่ขึ้นมาตรงนี้
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
ขึ้นมาเลยค่ะ
น้องเป็นสาวหล่อนะเว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เก๊ก
โอ้ย
เก๊ก
โอ้ย
อย่าทำแบบนั้นกับน้อง
ทำไมอ่ะ
อย่ากลัวนะลูกอยู่กับแม่
เฮ้ย
น้องๆคะ น้องๆมายืนตรงนี้ค่ะ น้องๆฟังพี่จ้านะ
เออ
หนูอยากจะนัวเนียอะไรพี่จ้า
ฮะ
หรือว่าหนูอยากทำอะไรพี่จ้า
เออ
ทำได้เลย
โอ้โห มึงดูเปิดโอกาสมาก
ท่อนนี้นะท่อนนี้นะ
เออ
นี่มาสิอยากทำอะไรอยากจับตรงไหน
ฮะ
ทำได้เลย
แล้วน้องเขาต้องเสียอะไรไหมอ่ะ
สองพันห้าโอเคไหมคะ
เฮ้ย
โอเคนะคะดูนะคะ จับพี่จ้านะคะโอเคนะคะล่อนด้วยนะคะ
เมลอนเมลอนไปแล้วเฮ้ย
เมรอนนะอีเมรอนไม่ล่อนเลย เมรอนนะอีเมรอนไม่ล่อนเลย เมรอนอีเมรอนไม่ล่อนเลย เมรอนอีเมรอนไม่ล่อนเลย น้องๆคะ
ทำไมฮะ
รู้ตัวนะคะ
เออ